ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้พาทุกคนเข้ามาที่บ้านสวนแหมวันนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกลงมาแล้วนะครับ แต่คืนฝนตกก็นักอะละนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยทำหื้ออย่างหลายๆ อย่างชุ่มชื่นนะครับ ก็เลย วันนี้พาทุกคนเข้ามาบ้านสวนนะครับ ก็พอดีมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นผักอย่างจะมาปลูกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ไหนๆ ฝนก็ตกแล้วนะครับ ต๋อนนี้นะครับ คือ 3-4 วันตกเตื้อก็ยังดีนะครับ เฮาบ่ต้องได้หดน้ำบ่อยๆ นะครับ ก็ถือว่าปลูกไว้นะครับ ปลูกละไว้นะครับ ก็คงจะได้ผลนะครับ เพราะว่าต๋อนนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีต้นมาอย่างพ่องนะครับ และจะมีวิธีการปลูกจะใด เดี๋ยวก็ไปติดตามดูกั๋นนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกั๋นนะครับ ว่าจะปาไปปลูกต้นมาอย่างพ่องนะครับ และมีวิธีการปลูกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปปลูกด้วยกั๋นครับ ก็นี่นะครับ สำหรับต้นกล้านะครับ กล้าไม้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นต้นลูกไหนนะครับ ต้นลูกไหนนะครับ เป็นหน่อนะครับ บ่ใจ้กล้านะครับ ตัวนี้เป็นหน่อตี้เขาปงออกจากฮากนะครับ ฮากต้นใหญ่ๆ นะครับ ก็เป็นหน่อนะครับ บ่ใจ้ต้นกล้านะครับ นี่นะครับ ก็เฮาก็ไปขุดเอามานะครับ ซึ่งผมได้ทำการไปขุดเอาจากสวนมานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปปลูกต้นอันนี้นะครับ ต้นลูกไหนนะครับ และอันนี้ก็เป็นต้นมะขูดนะครับ มะกรูดนะครับ และอันนี้ต้นหยังบ่ฮู้นะครับ มีคนเปิ้นหื้อมาปลูกนะครับ ก็เลยจะเอามาปลูกนะครับ ต้นนี้ผมยังบ่ฮู้จักเตื้อนะครับ นี่นะครับ บ่ฮู้ต้นหยังนะครับ และอีกต้นหนึ่งก็คือต้นชะเอมเทศนะครับ ชะเอมเทศนะครับ หรือเปิ้นฮ้องว่าโป่งฟ้านะครับ ตัวนั้นนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ นี่เราจะไปปลูกกั๋นนะครับ ประมาณนี้นะครับ และไฮไลท์นะครับ ตี้ผมตั้งใจและอยากทดลองปลูกคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปการล้างเมล็ดและการเพาะเมล็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เพาะได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้หากมันออกแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ รากออกขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปลูกลงดินเลยนะครับ นี่นะครับ คือเมล็ดผักหวานป่านะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมานะครับ ทำการซื้อมา เป็นเมล็ดสดนะครับ เอามาล้างมาอย่างคนเดียวนะครับ แล้วก็มาเพาะ อยากทดลองนะครับ อยากปลูกนะครับ อยากทดลองปลูกนะครับ ว่ามันจะได้กี่ต้นนะครับ หรือว่าบ่ได้เลยสักต้นนะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อมาใน 100 เมล็ดนะครับ 100 เม็ดนะครับ นี่นะครับ เอามาทำการล้างแล้วก็เพาะ ตอนนี้งอกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการปลูกกันจะเอี้ยนะครับ เราต้องเอาไปเพาะในถุงดำหื้อเป็นต้นกล้านะครับ ตามที่อาจารย์หลายๆ ท่านนะครับ ใน YouTube เปิ้นได้ถ่ายทอดไว้นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะได้ทดลองปลูกผ่อนะครับ ว่าเฮาจะได้ต้นผักหวานก่อนะครับ หรือว่าจะบ่ได้สักต้นนะครับ เปิ้นว่าปลูกยากขนาดนะครับ ผักหวานนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองปลูกกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีขวดน้ำนะครับ มีไม้หลักนะครับ แล้วก็มีเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการปลูกจะใดนั่น เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ นี่นะครับ ผมได้ทำการถอนเมล็ดออกมาแล้วนะครับ จากถาดเพาะนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตเห็นว่ารากออกแล้วนะครับ นี่ รากออกได้สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ แต่บางเม็ดก็ยังบ่งอกเตื้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทดลองปลูกกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับ การปลูกผักหวานป่านะครับ เปิ้นว่าต้องหื้อมีไม้ปี้เลี้ยงตวยนะครับ คือผมจะทดลองปลูกอยู่สองอย่างสามอย่างด้วยกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เฮาปลูกกับไม้นะครับ ต้นไม้ตี้มีอยู่แล้วในสวนผ่อก่อนนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นจะใดนะครับ ซึ่งก็มีนี่นะครับ เก๊าลำไยนะครับ เก๊าลำไยโตแล้วนะครับ มีอยู่สามสี่ต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ นี่แหมปุ้นแหมต้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้นเพกานะครับ ต้นบลิดไม้นี่นะครับ ผมก็จะทดลองปลูกผ่อนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ คือปลูกใต้ต้นไม้ตี้มีอยู่แล้วในสวนนะครับ คือไม้ใหญ่นี่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกพร้อมกับไม้ปี้เลี้ยงนะครับ ซึ่งผมจะปลูกกับหมู่ต้นไม้นะครับ กล้าไม้ตี้นำมาตวยตะกี้นะครับ ตี้ได้เสนอเพื่อนๆ ไปตะกี้นะครับ เอาต้นไม้ กล้าไม้พวกนั้นปลูก แล้วก็เอาต้นผักหวานป่าปลูกลงไปตวยกันนะครับ ผ่อว่า ผลจะออกมาเป็นจะใดนะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ พวกนี้นะครับ ต้นกล้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองปลูกนะครับ ดูว่าผลจะเป็นจะใดนะครับ แล้วก็มีต้นฝรั่งตรงนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้น บะแข้งนะครับ นี่นะครับบะแข้งหรือบะเขือพวงนะครับ ผมก็จะทดลองปลูกพอนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นจะใดนะครับเขาจะได้ ต้นผักหวานป่า โตกี่ต้นนะครับ หรือว่าบ่ได้สักต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ ก่อนอื่น เราไปดูวิธีการปลูกก่อนนะครับ ว่า จะมีวิธีการปลูกจะไดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ จำมาจาก อาจารย์หลาย ๆ ท่านใน YouTube เหมือนกันนะครับ ก็แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองปลูก แถวๆนี้นะครับ ใต้ต้นลำไยแถวนี้นะครับ เพราะว่า จะได้ต้นผักหวานก่อนครับ หรือว่า จะบ่ใหญ่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาทดลองดูกันครับ หลักๆนะครับ อุปกรณ์ที่เขาต้องมีนะครับ ในการปลูกผักหวานป่านะครับ มันบอกคือว่าต้องมีเหล็กนะครับ ยาวประมาณฟุตหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมยาว มากกว่านะครับ ประมาณ60เซนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กสามหุ่นนะครับ ก็จะทำการ เจาะรูลงไปนะครับ เจาะลงไปในดินแล้วก็ เอารากมันหย่อนลงไปนะครับ อาจารย์หลาย ๆ ท่านเปิ้นก็ได้แนะนำมานะครับ ก็ จะทำตี้อี้นะครับ โดยที่บ่ต้องขุดหลุมนะครับ ผมจะแทงลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอาหากผักหวานหย่อนลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมได้ทำการ เอาเหล็กแทงลงไปก่อนแล้วนะครับ ประมาณ ครึ่งนี้นะครับ คือมันแทงได้แค่นี้นะครับ ผมจะปลูก จุดละ3เม็ดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอารากนี่หย่อนลงไปนะครับ เราจะบ่ขุดนะครับ นี่นะครับหย่อนลงไปประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเอารากเขาหย่อนลงไปแล้วก็กดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะปลูกประมาณนี้นะครับ จุดละ3เม็ดนะครับ3เม็ด และก็ที่เหลือ ที่ผมจะทดลองยะก็คือ เอาขวดนะครับเอาขวดมาครอบไว้นะครับ เปิ่นบอกคือ นะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่ผมจะนำมาใจนะครับ ขวดมาครอบไว้ แล้วก็จะใจไม้ปักยึดไว้นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ หลายท่านนะครับ ได้ถ่ายทอดไว้ใน YouTube นะครับ ผมก็ได้ นำมา เฮียนฮู้นะครับ ก็เปิ้นว่าเอาขวดครอบไว้จะอี้นี่ กั๋นแมลงกั๋นสัตว์ต่างๆ นะครับ ตี้จะมากัดกิ๋นต้นผักหวานนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าวิธีก๋านนี้มันจะได้ผลก่อนะครับ ผมก็มีขวดประมาณสัก 10 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกั๋นนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วนะครับ 21 เม็ดนะครับ 21 เม็ดนะครับ หลุมละ 3 เมล็ดนะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปดูกั๋นครับ ก็จะใจ๊วิธีก๋านนี้นะครับ เป๋นอันดับแรกนะครับ นี่นะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ดูข้างในนะครับ เพื่อนๆ ดูข้างในนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะใจ๊ขวดครอบไว้นะครับ แต่เดี๋ยวก็จะใจ๊ไม้ปักไว้นะครับ แล้วก็เอาเจือกฟางมามัดไว้นะครับ เพื่อกั๋นขวดล้มนะครับ เดี๋ยวมีฝนมีลมมานะครับ นี่นะครับ นี่อีกหนึ่งหลุมนะครับ และนี่อีกหนึ่งหลุมนะครับ ก็จะทำการปลูกแบบนี้นะครับ นี่อีกหนึ่งหลุมนะครับ ปลูกไว้ใต้ต้นลำไยตี้มีอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกั๋นว่า ผลจะออกมาเป๋นจาใดนะครับ จะเจริญเติบโตหรือว่าจะต๋ายไปไว้ในที่สุดนะครับ อันนี้ปลูกไว้ใต้ต้นฝรั่งนะครับ นี่นะครับ คือต้นไม้นี่มันมีอยู่แล้วนะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือ นี่นะครับ ต้นนี้ปลูกใหม่นะครับ คือปลูกเป๋นลูกไหนนะครับ แล้วก็เอาเม็ดผักหวานป่ามาปลูกไว้ข้างๆ นะครับ จะหื้อต้นลูกไหนเนี่ย เป๋นไม้ปีเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป๋นต้นไม้นะครับ บ่ฮู้เป๋นต้นหยังนะครับ มีคนเปิ้นหื้อมานะครับ ปลูกก็เลยเอาผักหวานป่าปลูกลงไปข้างๆ เลยนะครับ เพื่อจะหื้อต้นไม้หมู่นี้เป๋นไม้ปีเลี้ยงผักหวานนะครับ ก็ เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าผลออกมาจะเป๋นจาใดนะครับ นี่นะครับ จะใจ๊ ปลูกเสร็จแล้วจะใจ๊ฟางกบรอบๆ นะครับ เพื่อเก็บความชื้นนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปปลูกใต้ต้นลำไยปุ้นครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใต้ต้นตรงนี้นะครับ ต้นมะลิไม้นะครับ สองต้นนะครับ เดี๋ยวจะทดลองปลูกนะครับ ใต้ต้นมะแข้งนะครับ ก็จะทดลองปลูกตวยนะครับ นี่นะครับ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ใกล้ๆ กับต้นกล้วยนะครับ ก็ผมจะทดลองปลูกนะครับ แล้วเราจะไปติดตามดูกั๋นว่าจะเป๋นจาใดต่อไปนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ปลูกไปเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บ่ฮู้ <laughs> กี่หลุมนะครับ ปลูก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 ไปนะครับ อากาศมันฮ้อนมากครับ วันนี้ครับ แดดสุดยอดเลยครับ แดดใสมากๆ นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าผลออกมาจะเป๋นจาใดนะครับ ก็ไล่ปลูกไว้นะครับ ทนบ่ไหวครับ ฮ้อนขนาด เลยลงไป <laughs> อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่มาเรียบร้อยนะครับ มันฮ้อนนะครับ ฮ้อนขนาดเลยครับ ฮ้อนจ๋นใจ๋ป้อมดิ้มดีนี่ครับ ก็เป๋นเรียบร้อยไป ไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ กับก๋านทดลองปลูกผักหวานนะครับ มีทั้งแบบปลูกแล้วเอาขวดเข้าขอบไว้นะครับ แล้วก็ปลูกแบบธรรมดานะครับ ก็คือปลูกลงดินแล้วก็เอาฟางกบ คลุมๆ ไว้นะครับ ปลูกแบบธรรมดานะครับ ผ่อวิธีก๋านใดมันจะได้ผลนะครับ หรือว่ามันจะบ่ได้ผลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามดูกั๋นนะครับ ก็เม็ดผักหวานป่าก็เหลืออยู่นะครับ มีเม็ดตี้ยังบ่งอกกำเตื้อก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวผ่อกำนะครับ ว่าจะเอาไปปลูกตี้ไหนต่อไปนะครับ รอดูกั๋นต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ตวยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกั๋นยาวๆ ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะขอนำช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะไปทำอะหยังต่อไป เดี๋ยวติดตามดูกั๋นครับ สำหรับวันนี้ โอ้โห ฮ้อนมากนะครับ อากาศต๋อนนี้นะครับ ขอลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ